วันนี้ทีมงานของเราพามาดูบรรยากาศห้องเล่นสนุกบนตึกชั้นสี่ ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันนะครับ ในคลิปนี้เรียกว่าเจ้าของบ้านตกแต่งกันหลายเดือนเลย พอสถานที่เกือบเสร็จก็ให้ไปตั้งกันเลย ซึ่งเจ้าของบ้านก็ทำระบบไฟให้แมทกับโต๊ะสนุกโดยเฉพาะ หลังจากประกอบเสร็จก็วางพื้นตั้งระดับ และทำความสะอาดเพื่อที่จะปูผ้าสักหลาดกันต่อไป ทีนี้มาดูสีสันใกล้ๆกัน ในคลิปนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์ตัดดำเกล็ดประกายรุ้ง แบบที่เห็นกันในภาพเลย ทีนี้มาดูตอนประกอบชิ่งกัน เพื่อความละเอียดรอบคอบช่างยึดน็อตไปเบิ้ลชิ่งไปเพื่อความเงียบ ดูกันอีกมุมกลัวชิ่งไม่เด้งดึงก็ test กันอีกรอบเพื่อความแน่ใจ กลัวชิ่งเสียงดังไม่น่าเล่น และนี่คือโต๊ะสนุกตรงซอฟเวอรินที่เจ้าของบ้านรอคอยมานาน หลังจากติดตั้งเสร็จพูดคำเดียวว่าแจ่มเลยสำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์บันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อดูย้อนหลัง หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ